คลิปนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับที่ ผมทำให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี พี่ท็อปด้วยนะครับ เอ่อลำโพงบลูทูธรุ่นนี้นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นลำโพงบลูทูธในตำนานนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักดีนะครับ คนที่เคยใช้มาแต่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เนี่ยตัวนี้ผมจะบอกว่า มันราคาถูกแล้วก็ราคา ไม่แพงแล้วก็มีคุณภาพที่แบบว่าเทียบกับราคาแล้วเกินราคาครับ เป็นลำโพงบลูทูธ ไม้ รุ่นแรกๆนะครับซึ่ง ที่แบบว่าเสียงเพราะมากๆนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง ผมได้มาเมื่อหกปีที่แล้วนะครับ ตัวละประมาณสองร้อยห้าสิบได้แต่ตอนนี้อาจจะขึ้นราคาแล้วนะครับเพราะว่าค่าเงินมันก็เปลี่ยนแล้วเพราะว่าหกปีแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นลำโพงที่อายุหกปีแล้วผมซื้อมาพร้อมกันเลยสองตัว มัน รุ่นนะครับ เค ที เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ครับเป็นลำโพงในตำนานนะครับซึ่ง มันมีระบบที่เป็นความลับของมันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยก็คือ มันเป็น ระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับเราสามารถที่จะต่อลำโพงบลูทูธสองตัวเนี่ยให้มันเป็นซ้ายและขวาได้ โดยที่เรากดปุ่ม M ค้างไว้นะครับ อ่าแล้วก็มันทั้งสองตัวนะครับแล้วก็มันจะเชื่อมต่อกัน หมายถึงว่าเปิดเปิดตัวไว้ก่อนแล้วก็เรากด M ค้างไว้แล้วมันจะมันจะต่อเองนะครับเป็นซ้ายขวานะครับซึ่ง ตัวนี้นี่ ตัวนี้เสียไอตัวนี้ไม่เสียนะครับแต่ตัวนี้เสียแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำ เพราะว่าผมลองทดลองเอา แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ต่อนะครับมันก็เลยทำให้ตัวแผงบอร์ดเนี่ยมันระเบิด เมื่อนานมาแล้วเมื่อประมาณเป็นปีแล้ว ซึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแกะให้ดูแล้วก็จะมาบอกสเปคคร่าวๆนะครับก็ตัวนี้ จะลำโพงเนี่ยจะเป็นตัวละห้าวัตต์นะครับเป็นยี่สิบวัตต์ แล้วก็มี มีแบตสองก้อนนะครับเป็น หนึ่งศูนย์แปดหกห้าเอ้ยหนึ่ง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับสองก้อน น่าจะต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดู ก็หกปีแล้วนะครับถ้าผมไม่ไปแกะมันก็ ไม่เสียนะครับซึ่ง ผมได้ทำการซ่อม ซ่อมสวิตช์มันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก็คืออาการประจำตัวของรุ่นนี้ก็คือสวิตช์เสียครับ สวิตช์ชอบเสียถ้าเราอยากให้ลำโพง อยู่กับเรานานๆนะครับให้เรากดสวิตช์เบาๆนะครับตัวนี้ มันก็จะอยู่กับเรานาน ซึ่งตัวนี้หกปีผมก็ได้ทำการซ่อมสวิตช์ไปหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้จะมาแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ลอกได้เลยนะครับ แล้วก็ไขน็อตมีน็อตสี่ตัวนะครับ ก็ใครที่อยู่บ้านสวนนะครับ ทำสวน ก็เพราะมากครับ ลำโพงเปิดเย็นๆฟัง นั่งชมสวนไปพลาง เบสอะไรมาครบนะครับ ดึงๆเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ผมชอบมากครับ ลำโพงตัวนี้ ผมมาแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิป ในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะดูข้างในให้ก่อน เกลียว เกลียวไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็จะ เอาน็อตออกก่อน ต้องค่อยๆเอาออกครับ หกปีแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ โอ้โห เสียงโคตรเพราะครับ เป็นลำโพงมันจะแปลงตัวเองเป็นซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้โหมดนี้นะครับ ลำโพงมันก็จะเป็นโหมดโมโนนะครับ มันก็เป็นทั้งซ้ายและขวาในตัวเดียวกัน ก็เป็นเสียงระบบโมโนนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่ครับข้างใน ผมจะซูมให้ดู ก็จะมีแบต ติดอยู่นะครับ สองก้อน แล้วก็อันนี้เป็นสายที่ออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นสาย แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ลำโพง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ตัวนะครับ ก็จะคลิปนี้ก็จะมาแกะให้ดูนะครับ แล้วก็ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เทสลำโพงให้ดูว่าเพราะไหม แต่ว่าผม ผมก็จะมา แกะระบบภายในให้ดูนะครับ แต่ผมบอกเลยครับตัวนี้เสียงเพราะครับ ก็ถ้าใครชอบก็จัดเลยครับในลิงก์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวผมก็แกะ บอร์ดให้ดูนะครับ ตัวนี้เสียเพราะว่าผมทำเสียนะครับ การซ่อมสวิตช์ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกอีกทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คลิปนี้น่าจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ว่าซ่อมสวิตช์เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก็คือ ตัวสวิตช์นะครับ ให้เราบัดกรีออกนะครับ พอเราบัดกรีออกแล้ว มันจะมีเป็นทองแดงนะครับ เป็นหน้าสัมผัสกันเป็นเป็นทองแดงบางๆนะครับ ให้เราดัดให้ทองแดงชนกันนะครับ ถ้าทองแดงไม่ชนกัน ก็คือก็คือไอ้ทองแดงบางๆเนี่ย เวลาเราหมุนสวิตช์ใช่ไหม แล้วมันทำให้สวิตช์เสียก็คือไอ้ทองแดงบางๆเนี่ยมันบางนะครับ แล้วก็มันพอเราหมุนไป เอ้ยเราเปิดไปเปิดมามากๆนะครับ มันก็ที่มันก็ดัดลง ดัดดัดตัวเองนะครับ หมายถึงว่ามันงอแล้วมันไม่สัมผัสกับหน้าสัมผัสนะครับ มันทำให้ไฟไม่เข้านะครับ ก็เลยสวิตช์เสียนะครับ อาการหลักของตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือแผงข้างในมัน แผงวงจรข้างใน นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะซูมเข้าไปให้ดู นี่แล้วก็ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียบการ์ดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ ยู เอส บี แล้วก็ตัวนี้เป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ในการชาร์จ นี่ครับ รอย มีร่องรอยการซ่อมนะครับ ผมก็ได้ทำการเชื่อม บัดกรีสวิตช์นะครับ ให้เป็นก็คือเหมือนกับสวิตช์กดค้างตลอดเวลานะครับ แต่ตอนนี้มันก็พังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือพังเฉพาะบอร์ดนะครับ ตัวอื่นก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสได้เปลี่ยน ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสั่งของสั่ง ซื้อของในลิงก์ที่ผมแชร์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีทุนในการ ซื้อบอร์ด อาจจะต้องซื้อบอร์ดรุ่นอื่นนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่มีขายนะครับ มาทดลองเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ถ้าเราใช้บอร์ดรุ่นอื่นมาคู่กับลำโพงเนี่ย มันจะใช้คู่กันได้ไหม แต่ผมว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าบอร์ดรุ่นนี้นี่ผมอยากได้บอร์ดรุ่นนี้มาก แต่ว่ามันไม่มีขายครับ ก็คือแต่เราซื้อเป็นตัวมันก็ไม่ได้แพงนะครับ บอร์ดมันก็ร้อยกว่าบาทแล้ว แล้วไอ้ตัวนี้มันก็ประมาณสามร้อยก็ได้ใหม่มายกชุดเลย มันก็คุ้มครับ แต่ว่าเราผมอะเสียดายของตรงนี้ครับว่ามันมันมีของอยู่ ก็อยากที่จะลองซ่อมดู แล้วก็เอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมดูด้วยนะครับ ว่าภายใน มันเป็นอย่างไร ก็ตัวนี้เป็นบอร์ดที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเวลาชาร์จนี่ หกปีแล้วมันยังทำให้แบตไม่เสียเลยนะครับ เพราะว่า มันพอชาร์จเต็มเนี่ยมันก็จะตัดไฟเลย จากไฟแดงนะครับ มันก็จะตัดไฟไปเลย ถ้าเกิดว่ามันทำมันทำการเลี้ยงไฟทำให้เกิดการ overcharge ของถ่านได้นะครับ ถ่านก็จะร้อนเรื่อยๆ แล้วถ่านก็จะเสื่อมได้ แต่ตัวนี้นะครับมันก็จะตัดการชาร์จไปเลยทำให้ถ่านเนี่ยมันไม่เสื่อมนะครับ ก็หกปีก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ นี่ครับผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้เปิดเปิดได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่เปิดเพลงให้ฟังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เสียงเพราะมากครับ ดึงๆมาเต็มครับ แล้วก็อันนี้เป็นแผงวงจรข้างในนะครับ ตรงนี้เป็นโซนสวิตช์นะครับ ปกติก็จะมีสวิตช์นะครับ ตรงนี้ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องบัดกรีแล้วเอาสวิตช์ออกมา แล้วก็ข้างในสวิตช์เนี่ยมันจะเป็นทองแดงนะครับ ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมทิ้งสวิตช์ไปซะแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังมีสวิตช์นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดู ก็เราบัดกรีออกมาแล้วมันจะมีทองแดงเป็นสัมผัสกันนะครับ เป็นช่องๆอยู่ให้เราดัดตัวทองแดงเนี่ยให้มันสัมผัสกัน เพราะว่าเวลามันเสียมันจะไม่สัมผัสกันนะครับ ก็แผงบอร์ดตัวนี้มันก็เสียไปแล้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเสียที่ฟิวส์ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูไล่ชัดๆอีกทีหนึ่งถ้าจะซ่อมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะไม่ซ่อมนะครับ น่าจะเปลี่ยนใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังหาบอร์ดที่มันมีระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ก็มันสามารถที่จะคู่กันได้ แบบนี้เราก็จะได้เปลี่ยนแผงบอร์ดแบบไอ้นี้ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสายไฟที่อยู่ข้างในนะครับ สายสีดำแดงนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ส่วนสายสีดำขาวนี่ก็จะเป็นลำโพงนะครับ เวลาเราต่อให้เราต่อเรียงกันให้ถูกนะครับ มันจะมีเรียงนะครับ ถ้าเรียงไม่ถูกก็มันจะดังดังไม่ balance กันนะครับ หมายถึงว่ามันดังผิดทิศผิดด้านนะครับ บอร์ดมันไม่รู้นะครับ ว่าลำโพงตัวไหนอยู่ตรงไหน ให้เราเรียงให้เราเรียงไปจากนี้มานี้นะครับ ให้เราเรียงเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพง เค ที เอส นะครับ ก็ควรมีติดบ้านติดสวนไว้นะครับ เอาไว้ทำกิจกรรมก็ได้นะครับ แต่ก็เสียอย่างหนึ่งคือมันไม่ มันไม่สามารถต่อไมค์ได้นะครับ ก็เอาไว้ให้เปิดเพลงทำกิจกรรมอะไรได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมด้วยนะครับ ที่ส่งคำสั่งซื้อผ่านลิงก์ผมเข้ามากันเรื่อยๆนะครับทำให้ผมมีทุนวิจัยในการทำคลิปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ